มาดูเรื่องความคืบหน้าของ Lightning Network ดีกว่า วันนี้จะลองอธิบาย Lightning Network แบบที่เข้าใจไม่ยากดูนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะเข้าใจยากไหม หลายๆคน ตั้งคำถามมันก่อนว่า Lightning Network คืออะไร Lightning Network เนี่ย อย่างหนึ่งปัญหาของ Bitcoin ก็คือเรื่องการ scaling อย่างที่บอกไป หลายๆคนเจอปัญหาว่า ค่าโอนแพง แต่จริงๆแล้ว on chain ก็ไม่ได้แพงขนาดนั้น แต่ แพงอยู่ แพงอยู่ในแง่ว่ามันก็เป็นหลัก10 บาทอยู่ มันไม่ใช่เป็นหลักแบบว่า คือถ้าจะซื้อกาแฟกันแก้ว เป็นเขาจะชอบยกตัวอย่างเลย ซื้อกาแฟซื้อกับข้าวที่เป็นอารมณ์แบบ10 บาท20 บาทอะไรเงี้ยโอ้แต่ข้าวเดี๋ยวนี้ก็แพงเนาะ40 บาท ถ้าซื้อกาแฟถ้าซื้อข้าวจานละ40 บาทเงี้ยค่าโอนก็กินไปแบบ30 20 30 บาท แล้วถ้าเกิดว่ามันใช้แบบทั่วโลกจริงๆอ่ะ ยังไง ยังไงแล้วอ่ะtransaction มันรองรับไม่พออยู่แล้ว เพราะว่าตัวของ on chain เองอ่ะอันนี้เอาขึ้นมาใช่ไหม on chain ของ Bitcoin เองอ่ะรองรับ transaction ได้แค่เนี่ยครับ7 transaction per second ก็คือ7 transaction ต่อวินาที ก็คือมีคนแค่ 7 คน ที่โอนได้ใน 1 วินาที หรือว่า transaction นั้นอาจจะเป็น transaction ใหญ่ก็ได้แล้วแบบหลาย ๆ อาจจะเป็นการทำ coin join เนาะแบบหลาย ๆ คน แต่ยังไงก็ตามอ่ะ ถ้าใช้ทั่วโลกอ่ะแค่นี้มันไม่พออยู่แล้ว เพราะอย่างวีซ่าเนี่ยรองรับได้24,000เนี่ย24,000 transaction per second คือเห็นชัดว่าถ้าจะเป็น mass adoption อ่ะยังไง Bitcoin on chain ตัวเองอ่ะไม่พออยู่แล้ว ทำให้ เกิดหลาย ๆ เหรียญเกิดขึ้นที่บอกว่าจะเข้ามาแก้ปัญหาmass adoption scaling ของ Bitcoin ว่าเอ้ยอย่างเงี้ยไม่พอ แต่วิธีที่เขาทำก็คือสร้างเหรียญใหม่ขึ้นมา อย่างเช่น Bitcoin Cash ที่ขยายตัวขึ้นมาเป็น61 transaction per second ก็คือ 61 ธุรกรรมต่อวินาทีอย่างเงี้ย แล้วก็ จะมี Litecoin Litecoin เท่าไหร่จะไม่ได้ แต่ว่าหลาย ๆ เหรียญก็จะไปแก้ปัญหาด้าน scaling แต่คำถามที่เกิดขึ้นก็คือ ความเชื่อถือมันไม่ใช่ มันไม่เท่า Bitcoin อ่ะ คือสุดท้ายแล้วมันก็ต้องย้อนกลับไปว่าเอาแล้วเงินมันมีค่าได้ยังไง เงินมันมีค่าเพราะมัน scaling เหรอ ไม่ใช่ คือมันมีค่าเพราะหลาย ๆ อย่างที่มันทำให้ตัวของมันมีค่าโอเคการไม่มีหัวโขนใช่ไหมคือซาโตชินากาโมโตะเป็นใครก็ไม่รู้ การไม่เปลี่ยนแปลงนโยบายการเงิน การ มี supply จำกัด การมี fungibility divisibility มีความทนทานแข็งแรง อะไรก็ว่าไปนะครับ ซึ่ง ตัวอื่นมันไม่ได้ ตัวอื่นพอเลือกที่จะ scaling แล้วอะเลือกที่โอเคจะแก้ปัญหาการ scaling มันกลับเสียคุณสมบัติด้านอื่น ๆทำให้ ความน่าเชื่อถือมันไม่เท่า Bitcoin เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้ว คุณค่ามันยังต้องให้ที่ Bitcoin อยู่ดี ทีนี้ ปัญหาคือโอเค คนอื่นไปแก้ scaling แต่ว่ามันเหมือนเป็นแก้เป็นการแบบ สร้าง คือเหมือนยังไง คือ Bitcoin รองรับได้แค่7ธุรกรรมต่อวินาทีใช่ไหมอ๋อวิธีเหรออ๋อทำไงขยายถนนไง สุดท้ายก็คือ ทุกคนนึกถึงกรุงเทพ นะครับ ที่แก้ปัญหารถติดด้วยวิธีการแบบสร้างถนนใช่ไหมสร้างทางด่วนไปเรื่อยๆ30 ปีเป็นยังไงไอ้ไม่ใช่30 ปีที่แล้วยังติดยังไง ทุกวันนี้ก็ยังติดอยู่ เพราะ สุดท้ายแล้วโอเค พอถนนใหญ่ขึ้นอ๋อคนก็ไปวิ่งตรงนั้นก็เริ่มไปสร้างบ้านสร้างอะไร แปลว่าอะไร ถ้าเกิดว่าขยายตัวของ transaction ให้ใหญ่ขึ้นอ่ะ หมายถึงว่าขยายเลนให้ใหญ่ขึ้นอ๋อคนก็จะเข้ามาอยู่ เพราะฉะนั้นสุดท้ายมันก็จะเกิดปัญหารถติดอยู่ดี อันนี้ที่เขามองนะ เพราะฉะนั้น Lightning จะเป็นอีกแนวคิดหนึ่งเลยที่จะแก้ปัญหาเรื่อง scaling ของ Bitcoin โดยวิธีการอ่ะ Bitcoin บน chain หลักยังวิ่งไป แต่ พูดง่ายคือเหมือนเป็นการสร้าง layer 2ขึ้นมา สร้างแบบให้ไปยืนยันธุรกรรมกันอีก layer หนึ่ง เราค่อยส่งมาที่main หลักของ Bitcoin นะครับ วิธีการคืออย่างนี้ ทุกคน จะกลับไปที่ อันนี้ก่อน ทุกคนน่าจะจำคลิปนี้ได้ ยกเว้นไม่เคยดู <laughs> ก็คือตัวของ Bitcoin ผมจะบอกว่า Bitcoin เนี่ยมันเป็น ส่วนผสมใช่ไหมของสองเทคโนโลยีก็คือเรื่องของ การยืนยันธุรกรรมเรื่อง cryptography กับเรื่องของบล็อกเชนก็คือไง คือ cryptography จะเข้ามายืนยันธุรกรรมว่าเฮ้ย เอ็งส่งมาจริงๆใช่ไหมเป็นการเหมือนเซ็นลายเซ็นในใบเช็คอ่ะ อันนี้ก็คือเหมือน มีต้นทางก็คือ private key ที่จะเอาเข้ารหัสไปสู่เป็นpublic key แล้วก็เป็นการยืนยันธุรกรรมว่าเอ้ยฉันเป็นคนส่งจริง ๆ เป็นแบบตัวจริงนี่แหละ ไม่ใช่คนอื่นมาแก้ไขบัญชี เพราะฉะนั้นพอมันส่งคำสั่งไปก็จะเกิดการยืนยันธุรกรรมกันเกิดขึ้น อันนั้นคือเรื่องของ cryptography แต่อันที่สองก็คือ ใช้บล็อกเชนในการเก็บ เพื่อที่ว่าเป็นจะได้ให้ทุกๆคนอ่ะช่วยกันตรวจสอบธุรกรรมว่า เอ้ย มันไม่ได้โกงกันเกิดขึ้น ซึ่งอันเนี้ย ก็คือ เป็นยังไงนะ โอเค อันนึงก็คือ cryptography ใช้ยืนยัน ส่วนบล็อกเชนอ่ะใช้ในการแบบเพื่อจะให้เป็น decentralized เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเฉพาะยืนยันธุรกรรมอาจจะเป็น centralized ก็คือกึ่งๆอ่ะ centralized เองก็ยังใช้อยู่ เรื่อง cryptography ใช้กันเยอะ แต่ว่าบล็อกเชนเนี่ยเพื่อจะกระจายอำนาจ ใช่ไหม ทีนี้ Lightning วิธีคิดของ Lightning คืออย่างนี้ การจะทำให้ scaling ได้ เขาไม่ได้เป็นการขยายเลน แต่ว่าเขาตัดหนึ่งเทคโนโลยีหนึ่งออก ก็คือตัวของบล็อกเชน นั่นเอง ให้เหลือแค่ cryptography ทำไงเดี๋ยวดูนะ ก็คือ Lightning Network อ่ะเขาจะใช้วิธีการสร้าง channel ของคนสองคน คืองี้บล็อกเชนอ่ะจะหลาย ๆ คนเก็บใช่ไหมคือเหมือนว่าคนทั้งโลกอ่ะช่วยกันตรวจสอบ ยืนยันกัน แต่ทีนี้ปัญหาก็คือ เวลาจะโอนแค่ธุรกรรมเดียวอ่ะมันทำอย่างนี้ เขาบอกว่าเฮ้ยแต่ปัญหาก็คือ บางทีอ่ะอลิสกับบ๊อบจะโอนเงินให้กันเนี่ย ทำไมจะต้องส่งคำสั่งไปที่บล็อกเชนทุกคำสั่งด้วยทำไมจะต้องส่งคำสั่งให้ทำคือบ๊อบกับอลิสอ่ะ คุยกันว่าเฮ้ยฉันจะโอนเงินให้แกนะอลิสจะโอนเงินให้บ๊อบเงี้ยคุยกันว่าเฮ้ยฉันจะโอนเงินให้แกนะบ๊อบแต่คำถามคือ เออฉันโอนให้แกอยู่แล้วทุกทั้งคู่อะรับรู้ว่าจะโอนเงินให้กัน แต่ปัญหาคือ ต้องไปประกาศให้คนทั้งโลก ต้องรอคนทั้งโลกยืนยันเหรอต้องไปประกาศลงในบล็อกเชนตลอดเวลาเลยเหรอแล้วต้องกว่าจะยืนยันบล็อกทีคือแบบ20-30 นาที ยุ่งยากก็เลยเอางี้ เอ็งมี private key ฉันมี private key เรามาสร้าง ผมใช้คำว่าบล็อกเชนจำลองแล้วกัน คือภาษามันใช้คำว่า channel แต่ถ้าใช้ channel ไม่รู้ทุกคนจะงงไหม อ่ะนี่ อ่ะเห็นไหม ธุรกรรมเนี้ยมันจะชื่อว่า multi sig ใช่ไหมโอเคชื่อคืออะไรช่างมันช่างมันก่อน ผมจะอธิบายให้แบบเข้าใจง่าย ใคร expert ก็ expert อีกที แต่ว่าเพื่อจะให้เข้าใจง่ายที่สุดก็คือเหมือนว่า เอางี้ทุกคนไม่มีที่เก็บใช่ไหม เรามาสร้างที่เก็บจำลองกัน คืออะไรเนี่ยเขาบอกว่า establish channel ก็คือเป็นท่อส่งระหว่างเงินของสองคนนี้ ก็คือเป็นการส่งบิตคอยไปมานะครับ คือแปลว่าอะไร แปลว่าการสร้าง channel เนี้ย มันใช้ private key ทั้งคู่ คือทั้งคู่ต้องตกลงกัน แล้วก็ใช้ private key ในการยืนยันนะ แปลว่าคนอื่นจะมาแก้ไขธุรกรรมบนนี้ไม่ได้ คือต้องใช้ private key อยู่ดี แต่ถามว่าเก็บที่ไหน กว่าจะยืนยันบล็อกใน main หลัก Bitcoin อ่ะมันนานมาก งั้นเรามาใช้ ตัว channel นี้กันดีกว่า ก็คือแบบว่าเรามาเก็บที่เนี้ย เก็บธุรกรรมกันในเนี้ยดีกว่า นะครับ โอเค off chain เนี่ยเขาจะใช้คำว่า off chain ก็คือเป็นธุรกรรมที่เกิดขึ้นนอก chain นะครับ commitment transaction เพื่อสร้าง scalable อะไรก็ว่าไปนะครับอ่ะ นี้ มันไม่มี โอเค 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 คือทีเนี้ย ไอตัวที่เขาเก็บตรงเนี้ย ที่เป็น channel เนี้ย มันจะยืนยันธุรกรรมกันแบบตลอดเวลา ไอเดียมันจะเหมือนอย่างนี้ มันเหมือนเวลาเราไปซื้อกาแฟ เราคนหนึ่งเข้าไปในบาร์เงี้ยแล้วเขาสั่งเครื่องดื่มมาแก้วหนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาจะต้อง ตอนนี้นะ สิ่งที่บิตคอยเป็นอ่ะ คือทุกครั้งที่เขาสั่งเครื่องดื่มมาแก้วหนึ่งคุณต้องจ่ายบิตคอยทุกๆครั้งที่สั่งมาเลยอ่ะ คือหมายถึงว่า คุณต้องจ่ายเงินทุกครั้ง เวลาสั่งมาแก้วหนึ่งต้องจ่ายเงินเลย เก็บตังค์นะเดี๋ยวนั้น ประมาณนี้ มันทำให้แบบธุรกรรมเกิดขึ้นเยอะมาก แล้วก็ไปออกันอยู่ใน main หลัก นั่นแหละ ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าไม่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงก็คือ ปกติแล้วเวลาเราไปตามร้านอาหารน่ะเราไม่ได้เก็บ เราสั่งข้าวผัดหนึ่งจานเราไม่ได้จ่ายเงินทันทีเราสั่งทุกของทุกคนให้ครบก่อน กินให้เสร็จ แล้วให้เขียนในแล้วเวลาในบิลอ่ะมันจะเขียนทุกทุกธุรกรรมใช่ไหมเขียนหมดว่าอะไรราคาเท่าไหร่ แล้วค่อยขีดเส้นบรรทัดสุดท้ายว่า รวมทั้งหมดแล้วคุณต้องชำระเงินเท่าไหร่ นี่คือไอเดียของ Lightning ว่า เอางี้กลับไปที่บ๊อบอลิสนะครับ ซึ่งอยู่ในละ เอางี้บ๊อบกับอลิสนะครับ คุยกันให้เสร็จว่าทั้งเดือนเนี้ย ทั้งปีเนี้ยเองจ่ายเงินให้กันเท่าไหร่นะครับคนหนึ่งส่ง10 บาทอลิสบ๊อบส่งกลับมา20อะไรก็ว่าไปรวบรวมมา แล้วไปเอาบรรทัดสุดท้ายมาว่าเน็ตแล้วอ่ะ ทั้งปีเนี้ยบ๊อบส่งเงินให้อลิสเท่าไหร่ แล้วค่อยส่งธุรกรรมเหล่านี้ยืนยันกลับไปที่บล็อก เดี๋ยวไหมเพราะฉะนั้นนี่คือไอเดียของการสร้าง channel นี่คือไอเดียของการสร้าง channel ว่าเฮ้ยมันจะมีคนสองคนที่สามารถโอน coin ให้กันและกันได้ โดยปลอดภัยเพราะใช้ private key แต่ประเด็นก็คือทั้งโลกอ่ะไม่รู้ ทั้งโลกอ่ะลงบนบล็อกอ่ะยังไม่ลง เราค่อยไปลงเอาตอนหลัง ทีเนี้ยความเจ๋งของ Lightning ต่อมาก็คือ โอเค ถ้างั้นถ้าเกิดว่าบ๊อบกับอลิสมี channel ใช่ไหม แล้วแต่ละคนอ่ะสร้าง channel กันและกันไปเรื่อยๆอ่ะ มันก็จะเกิดเป็น network ของ Lightning มา ก็คือบ๊อบสร้าง channel กับอลิสใช่ไหมสองคน แล้วเอาชื่ออะไรดีอเล็ก <laughs> มีอลิสมีจอห์นสมมติว่าทีนี้บ๊อบก็ไปสร้างchannel เพิ่มกับจอห์นแปลว่าบ๊อบกับจอห์นเนี่ยจะส่งเงินให้กันได้ ใช่ไหมอันนี้แบบว่าโอเคบ๊อบกับจอห์นก็จะส่งเงินให้กันได้ แต่ที่นี้คำถามแต่ความเจ๋งของมันก็คือบ๊อบสร้าง channel กับอลิสบ๊อบสร้าง channel กับจอห์นแต่อลิสจะไม่จำเป็นต้องสร้าง channel กับจอห์นนะ แต่ตอนณสิ่งที่เกิดขึ้นคืออลิสสามารถส่งเงินให้จอห์นได้ โดยผ่านสอง channel กัน นั่นแหละ นี่คือหลักการทำงานของ Lightning นะครับ ซึ่งความหมายก็คือถ้าเกิดว่ามันเกิดการกระจายตัวแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วอะแปลว่าเราไม่ต้องยืนยันธุรกรรมบน chain ของ Bitcoin ก็สามารถส่ง Bitcoin ให้กันและกันได้ แล้วสุดท้ายอะตอนท้ายอะถ้าเกิดว่า Channel ปิดเมื่อไหร่ก็คือเหมือนกับว่าเรากำลังเก็บตังค์น้องสั่งเช็คบิลเงี้ยก็คือการปิด Channel ก็คือเหมือนกับว่าโอเคเอาขีดเส้นบรรทัดสุดท้ายนั้นอะเราค่อยขีดเส้นบรรทัดสุดท้ายเรียกเก็บตังค์ใช่ไหมแล้ว เอาจำนวนเงินนั้นน่ะไปยืนยันในธุรกรรมแปลว่าคราวนี้มันจะรองรับธุรกรรมได้แบบไม่อั้นเลยนะ transaction คราวนี้มันไม่ใช่แบบว่า คำถามคือโอ้ Lightning รองรับธุรกรรมได้เท่าไหร่ มันไม่ใช่การขยายถนนน่ะ แต่มันเป็นการสร้าง network ใหม่ขึ้นมาที่มันมีคนสองคนน่ะสร้าง private key กันและกัน ผมชอบภาพนี้มาก เนี่ยมันคืออันเนี้ย มันคือเป็นกระเป๋าตังกระเป๋าหนึ่ง channel มันจะเป็นรูปแบบมานี้ทุกคน มันเหมือนเป็นกระเป๋าตังกระเป๋าหนึ่งที่เอา คนสองคนอ่ะใช้ private key สองดอก ที่จะมาไขกระเป๋านี้ ซึ่งแปลว่าเหมือนแต่ละคนอ่ะสร้างคู่ของตัวเองไปเรื่อยๆ มันก็จะเกิดเป็นเหมือน network ใหม่ของ Bitcoin ที่ไม่ต้องไปรบกวน อยู่ไหนละ ไม่ต้องไปรบกวนตัว mainnet เลยอะ mainnet รองรับได้7 transaction per วินาที ก็แล้วแต่ก็ไม่ต้องใช้เยอะก็ได้ คือก็ใช้เท่าที่แบบจะส่งมายืนยันบล็อก เพราะสุดท้ายแล้วโอเค การจะเข้าถึงความปลอดภัย การจะเข้าถึงแบบการแบบแก้ไขไม่ได้อะไรต่างๆ มันต้องลงแบบบน chain mainnet เอง มันก็คือเทคโนโลยีของบล็อกเชน ที่ Bitcoin มาใช้ เครื่องขุดอะไรเรื่องความ decentralized เครื่องขุดต่างๆ ก็ยังคงขุดอยู่ แต่ว่าธุรกรรมที่ส่งมา มันจะเป็นธุรกรรมที่เหมือนแบบเป็นบรรทัดสุดท้ายของใบเสร็จมันไม่ใช่แบบทุกธุรกรรมแบบนี้อยู่อะที่มันเป็นอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็จะรองรับ ช่องทางได้มหาศาล แต่ปัญหาคือปัญหาที่ผมตั้งขึ้นมานะตอนแรกทุกคนเห็นภาพนี้ใช่ไหมแบบ channel อันไหนchannel ทุกคนต้องตั้ง channel ซึ่งตอนเนี้ยแต่ละคนน่ะการจะตั้ง channel เนี้ย ไม่ง่าย มีกลไกซับซ้อนมาก ที่แบบต้องคือนึกถึงแบบ สมัย บิตคอยมาแรกอะทุกคนต้องมีเครื่องขุดเองนะเพราะการจะสร้างกระเป๋าอะไม่ใช่ซื้อ Trezor อะขายของอีกแล้ว <laughs> จะซื้อ Trezor มาต่อคอมแบบเนี้ยมันไม่ใช่มันไม่ง่ายขนาดนั้น คือตอนนั้น Trezor ยังไม่มีด้วยซ้ำ จะทำไงทุกคนต้องเป็น node ตัวเอง ต้องมีเป็น node ต้องมี node ต้องมีเครื่องขุดและมีกระเป๋าของตัวเอง ต้องมี3อย่างพร้อมกัน แต่ปัจจุบันไม่ใช่ node ก็อยู่ส่วน node เครื่องขุดก็ส่วนเครื่องขุด คือเครื่องขุดสามารถส่งกำลังขุดไปที่ node ได้ เขาใช้ว่าอะไร mempool <laughs> ใช้คำว่า pool อ่ะเป็น pool ของงานขุด และ wallet แล้วคนมี wallet ก็ไม่จำเป็นต้องมี2อย่างข้างหน้า อย่างเช่นเราที่มีสามารถมี wallet คุณสามารถเปิด wallet ได้ด้วยตัวเอง เก็บ Bitcoin ได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องขุดเอง ไม่ต้องแบบมี node ของตัวเองนึกออกไหมทีนี้ อ่ะคำถามต่อมาคือ ประเด็นเอ้ยโอเค ยังไม่จบ คือแต่ Lightning แต่เพราะฉะนั้นนี่คือภาพ Bitcoin ที่เป็น mainnet หลัก ตอนนี้เทคโนโลยีทุกอย่างพร้อมแล้ว แต่ ตัวของ Lightning เองอะทุกคนต้องสร้างเหมือนเป็น node ตัวเอง มีเครื่องขุดของตัวเอง และมีกระเป๋าของตัวเอง และต้องออนไลน์ตลอดเวลา เพราะถ้าเราปิดเครื่องก่อนเมื่อไหร่แล้วไม่ปิด channel นะ ณตอนนั้นอะ ธุรกรรมที่ทำไว้แล้วอ่ะมันสามารถแก้ไขได้ มันสามารถมีคนมาแก้ไขธุรกรรมได้มันสามารถมีคนดึงบิตคอยของเราออกมาก่อนได้ คือสามารถโดนขโมยบิตคอยได้ ถ้าเราไม่มอนิเตอร์ตลอดเวลาณปัจจุบันเป็นอย่างนั้น ซึ่ง จะทำให้ปลอดภัยได้ไง ก็คือต้องทำให้ธุรกรรมอ่ะมันไปที่บล็อกต้องไม่ใช่ต้องส่งธุรกรรมอ่ะไปยืนยันบล็อกก่อนที่เราจะปิด channel ซึ่งผมก็เลยเห็นแล้ว เอลซัลวาดอร์ไม่น่าทำได้ รู้แล้ววันคนน่ะ Lightning อ่ะ มันพร้อมแหละ แต่มันทำยาก ปรากฏว่า Strike ทำงี้ทุกคน ทุกคนครับ จำจุดหนึ่งได้ไหม จุด crack ของ Lightning คืออะไร ถ้าเกิดว่าทุกคนเปิด Channel อ่ะ ถ้าเกิดว่าเอาสมมติว่าอะไร ตะกี้บอกว่าอะไรนะอลิสมี channel กับ อลิส มี channel กับบ๊อบแล้วมี channel กับจอห์นไม่ใช่บ๊อบมี channel กับอลิสแล้วมี channel กับจอห์นบ๊อบมี channel กับสองคน แต่ว่าอลิสไม่มี channel กับจอห์นอลิสสามารถส่งเงินให้จอห์นได้เลย เพราะว่าเชื่อมผ่านบ๊อบเพราะฉะนั้น Strike อันนี้ถ้าผิดขออภัยนะ แต่ว่าเท่าที่ผมเข้าใจตอนนี้คือเนี่ย Strike ตอนเนี้ยStrike เขาอะ Strike เขาเหมือนจะเป็นหนึ่งคนที่ทำ channel ขึ้นมา คือทุกคนที่แบบมี wallet กับ Strike ก็จะเหมือนแบบ สร้าง channel กับ Strike แปลว่า เราต้องเชื่อถือ Strike พอสมควรนะ เพราะว่าธุรกรรมแต่ละอันที่เราทำอ่ะ มันยังไม่ได้ลงบล็อกไง แต่ว่า Strike เขาทำงี้ อันนี้เท่าที่บทความนี้บอกนะ ซึ่งจริงๆแล้วตั้งแต่ปี 2018 แต่เนี่ย Strike เขาจะทำอย่างนี้ทุกคน คือ Bitcoin อ่ะ เวลาเขาบอกว่า Bitcoin ไอ้ Lightning อ่ะจะมาแก้ปัญหาในการโอนเงินก้อนเล็กๆไง แต่โอนเงินก้อนใหญ่อ่ะคุณก็ส่งลง mainnet เถอะ สมมติแบบโอนเป็น10ล้านเนี้ยคงไม่ต้องมาใช้ Lightning กัน คือเราใช้ Lightning ก็ได้แต่ว่า โอนเงินเป็น10ล้าน <laughs> ก็รอยืนยันหน่อยเถอะ แล้วก็คงไม่ได้รีบอะไรขนาดนั้น ใครจะ นึกออกไหมคนจะใช้เงิน10ล้านแบบแป๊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 บแบบเหมือนยิงอยู่ร้านกาแฟก็คงไม่ใช่ แล้วก็ค่าโอนอะไรจ่ายได้อยู่แล้ว แต่ว่ามันแก้ปัญหาในการแบบเอาเงินมาซื้อข้าวซื้อกาแฟอย่างเงี้ย ซึ่งแปลว่ามันก็จะมี เขาเรียกอะไรมีตัวบัญชีอยู่ตัวหนึ่งอะที่รอส่งขึ้น mainnet Strike เขาทำงี้ เขาบอกว่า เขาจะกำหนดว่า ถ้าเกิดว่ายอดโอนของคุณเนี่ย เกินในนี้เขาน่าจะเขียนว่า 0.02 บิตคอยนะ แต่ไม่รู้ว่าปัจจุบันนะใช้เท่าไหร่ แต่เนี่ยครับเหมือนกับว่าเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีธุรกรรมเข้าเงินเข้าตัวของ คุณ เข้าตัวของ wallet Strike ของคุณอะ เกินที่เขา limit ไว้อะเขาก็จะส่งเงินเข้าใน wallet เราเลย ก็คือส่งเหมือนว่าส่งธุรกรรมเข้า mainnet เลย ซึ่งตรงนั้นอะ จะเป็น Bitcoin จะอุ่นใจแล้ว เข้าจริงๆ ซึ่งอ๋อ ก็คือเหมือนให้บริการแบบเปิด channel อ้าวแล้วคุณจะโกงฉันไหมไม่เป็นไร ถ้า Max สุดที่ฉันโกงได้เท่านี้อาจจะแบบ 0.02 บิตคอยน์เพราะว่าทุกครั้งที่บิตคอยน์โอนเข้ามาในบัญชีเกินเนี้ยเขาจะส่งลง mainnet เลย ประมาณนี้ ทำให้ ทุกคนครับ อย่างที่เห็นครับ มันใช้ได้จริงครับทุกคน ทุกคนครับ แล้วปัญหาคือ ไม่ใช่ปัญหาคือประเด็นต่อมานะ มันง่ายมากด้วยอ่ะ อยู่ไหน อยู่นี่เหรอ อ่ะ นี่คือการลงทะเบียน Strike ครับ ผมลองเปิดดู แอป Strike อยู่ในโคมนะ ตั้งชื่อ อ่ะ ไม่ใช่ ใส่อีเมล บอกว่า อ่ะ ใส่อีเมลเข้าไป แล้วก็มี ยืนยันมาปุ๊บ แล้วก็ใส่ username แล้วก็ใช้ได้เลย อ๋อ มีใส่เลขหมายเลขโทรศัพท์ก่อนนิดนึง แล้วสุดท้ายก็คือใช้ได้เลย คือแบบใช้ข้อมูลยืนยันไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าปัญหาคือตอนเนี้ย คือเหมือนกับว่ามันง่ายกว่าที่คิด แต่ว่า มันไม่ใช่ทั่วโลกที่จะใช้ได้ เพราะว่า Strike เขาต้องไปยืนยันกับประเทศนั้นนิดนึง ซึ่งประเด็นก็คือสหรัฐใช้ Strike ได้ แล้วก็ตัวของประเทศไม่มันก็เลยเป็นแรงจูงใจไงว่า สำหรับประเทศในลาตินอเมริกาถึงเริ่มใช้บิตคอยน์แล้วสามารถใช้ได้เลย